ทีนี้นะครับสำหรับขั้นตอนของการเตรียมข้อสอบนะครับ ให้อาจารย์เลื่อนขึ้นมาด้านบนนะครับ คลิกที่รูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกคำสั่ง more นะครับด้านล่างสุด เสร็จแล้วเลื่อนลงมานะครับ คลิกที่ เมนูนะครับ Question Bank ในหน้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา เตรียม ข้อสอบกันก่อนนะครับ Question Bank นะครับหรือว่าตัว คลังข้อสอบนะครับ เราจะเอาไว้ใช้ แบ่งนะครับจัดหมวดหมู่ประเภทข้อสอบของอาจารย์ให้มันอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับ เพื่อเวลานำไปใช้งานจะได้ง่ายขึ้นและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวคลังข้อสอบอันนี้ อาจารย์จะ สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้มีแบบทดสอบก่อน นะครับสามารถเพิ่มไว้ก่อนล่วงหน้าได้นะครับอาจจะมี อาจารย์บางท่านมีข้อสอบอยู่แล้ว100 ข้อ 200 ข้อนะครับสามารถเพิ่มใส่ไว้ได้ก่อนเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเวลาเราจะทำแบบทดสอบจริงๆเราสามารถดึงข้อสอบจากคลังไปใช้ได้นะครับ